คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรวิ่งล่างสูตรที่ 3 นะครับ กดติดตามนะครับเพื่อเทียบตัวเลขนะครับ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ 1 กันยายน 64 นะครับสถิติจาก 14 งวดเป็น 15 งวดนะครับ ที่เราดูกันมาสักครู่นะครับ 14 เป็น 15 งวดสักครู่นะ 15 งวดครับ มีสะดุดเล็กน้อยอยู่ 1 งวดนะครับ แต่ก่อนอื่นสิ่งใดเลยนะครับ เราก็มาดูวิธีการคำนวณกันนะครับ เพื่อที่จะนำไปใช้ดูสถิติย้อนหลังกันก่อนนะมาดูกัน
ในวิธีการคำนวณนะครับตั้งแต่ 1 กันยายน 64 ใช่ไหมเรามาดู ออก 114 475 2ตัวล่าง 79 ครับ เราใช้ในส่วนของหลักร้อยรางวัลที่ 1 บวกด้วยหลัก 10 รางวัลที่ 1 คูณด้วย 4 บวกด้วยหลักหน่วยล่างคูณด้วย 3 นะครับ4คูณ4บวกด้วย 7 4 28 บวกด้วย 8 เป็น4บวก8บวกด้วย9 3 27 ก็คือบวกด้วย 7 บวกเข้าไป เป็นเท่ากับ 19 เท่ากันไหมครับ เอาผลรวมกันนะ คูณก่อนแล้วก็มารวม ได้เท่ากับ 19 19บวก0คงที่เป็น 19 ใส่ 9 9บวก2คงที่ 9 10 11 ใส่ 1 1บวก4คงที่เป็น 5 ได้เลขวิ่ง 9 1 5 16 กันยายน 64 ครับ ออก 0 7 0 9 3 5 2ตัวล่างออก 90 เลข 9 เห็นไหมเข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 ล่าง 16 กันยายน 6 16 กันยายน 64 ครับ 9 บวกด้วย 4 32 บวกด้วย 2 บวกด้วย0คูณ3บวกด้วย 0 บวกรวมกันได้เท่ากับ 11 11บวก0คงที่เป็น 11ใส่ 1 1บวก2คงที่เป็น 3 ใส่ 3 3บวก4คงที่เป็น 7 ได้ 1 3 7 1 3 7 1 ตุลาคม 64 ออก 5 7 8 1 7 1 2ตัวล่างออก 83 นะครับ
เลข 3 ครับ มาตำแหน่งของหลักหน่วยล่าง 1 ตุลาคม 64 นะครับ 1 บวกด้วย 7 4 8 บวกด้วย 8 เป็น 9 9 บวกด้วย 3 3 9 บวกด้วย 9 เป็น 18 18 เห็นไหมครับ ได้ผลรวม 18 18 บวก 0 คงที่เป็น 18 ใส่ 8 8 บวก 2 คงที่ 8 9 เป็น 10 ใส่ 0 0 บวก 4 คงที่ได้ 4 ได้เลขวิ่งล่าง 804 นะครับ 16 ตุลาคม 64 ออก 386 372 2ตัวล่าง 38 เลข 8 มาหลักหน่วยล่าง 16 ตุลาคม 64 ครับ 3 บวกด้วย 7 4 28 7 4 28 บวกด้วย 8 บวกด้วย 8 3 24 บวกด้วย 4 บวกเข้าไปเป็นเท่ากับ <coughs> 15 15 บวก 0 คงที่เป็น 15 ใส่ 5 5 บวก 2 คงที่ 5 บวก 2 เป็น 7 7 บวก 4 คงที่เป็น 11 ใส่ 1 ได้เลขวิ่งล่าง 571 571 นะครับ 1 พฤศจิกายน 64 ครับ เรามาดู 1 พฤศจิกายน 64 ออก 045 037 2ตัวล่างออก 95 นะครับ เลข 5 มาตำแหน่งของหลักหน่วยล่าง ต่อมาครับ 1 พฤศจิกายน 64 0 บวกด้วย 4 3 12 บวกด้วย 2 บวกด้วย 5 3 15 บวกด้วย 5 บวกรวมกันเท่าไหร่เอ่ย ได้ 7 7 บวก 0 คงที่เป็น 7 ใส่ 7 7 บวก 2 คงที่ 7 8 เป็น 9 ใส่ 9 9 บวก 4 คงที่ 9 บวก 4 เป็น 13 ใส่ 3 ได้เลขวิ่งล่าง 793 793 16 พฤศจิกายน 64 ออก 032 761 2ตัวล่าง 57 เลข 7 มาตำแหน่งของหลักหน่วยล่าง 16 พฤศจิกายน 64 7 บวกด้วย 6 4 24 บวกด้วย 4 บวกด้วย 7 3 21 บวกด้วย 1 บวกรวมกันได้เท่ากับ 12 12 บวก 0 คงที่เป็น 12 ใส่ 2 2 บวก 2 คงที่เป็น 4 4 บวก 4 คงที่เป็น 8 ได้เลขวิ่งล่าง 2 4 8 2 4 8 1 ธันวาคมครับ ออก 077 258 2ตัวล่างออก 82 นะครับ เลข 8 กับเลข 2 มาครบ 2 ตารางเลยเห็นไหม 1 ธันวาคม 64 077 258 2ตัวล่าง 82 2 บวกด้วย 5 4 10 ก็คือบวกด้วย 0 บวกด้วย 3 2 3 6 บวกด้วย 6 เป็นผลรวมเป็น 8 8 บวก 0 คงที่ 8 เป็น 8 ได้ 8 8 บวก 2 คงที่เป็น 10 ใส่ 0 0 บวก 4 คงที่ได้ 4 ได้ 804 16 ธันวาคม 64 ออก 639 235 2ตัวล่างออก 83 นะครับ เลข 8 เลข 8 เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 ล่าง 16 ธันวาคม 64 639 235 2ตัวล่าง 83 2 บวกด้วย 4 3 12 บวกด้วย 2 บวกด้วย 3 3 9 บวกด้วย 9 บวกรวมกันได้เท่ากับ 13 13 บวก 0 คงที่เป็น 13 ใส่ 3 3 บวก 2 คงที่เป็น 5 5 บวก 4 คงที่เป็น 9 ได้ 359 นะครับ เรามาดู 30 ธันวาคม 30 ธันวาคมออก 819 068 2ตัวล่าง 36 เลข 3 มา เลข 3 มาหลัก 10 ล่าง 30 ธันวาคม 64 0 บวกด้วย 6 4 4 ก็คือบวกด้วย 4 บวกด้วย 6 3 18 บวกด้วย 8 บวกรวมกันได้เท่ากับ 12 12 บวก 0 คงที่เป็น 12 ใส่ 2 2 บวก 2 คงที่เป็น 4 4 บวก 4 คงที่เป็น 8 ได้วิ่งล่าง 2 4 8 17 มกราคม 65 ครับ ออก 088 159 8880 159 2ตัวล่าง 92 เลข 2 มาหลักหน่วยล่างนะครับ ต่อมา 17 มกราคม 65 1 บวกด้วย 5 4 20 บวกด้วย 0 บวกด้วย 9 3 2 3 6 บวกด้วย 6 บวกรวมกันได้เท่ากับ 7 7 บวก 0 คงที่เป็น 7 ใส่ 7 7 บวก 2 คงที่ 7 8 เป็น 9 ใส่ 9 9 บวก 4 คงที่เป็น 13 ใส่ 3 ได้วิ่งล่าง 7 9 3 1 กุมภาพันธ์ครับ ออก 944 308 2ตัวล่าง 30 เลข 3 มาหลัก 10 ล่าง 1 กุมภาพันธ์ 65 ครับ 0 บวกด้วย 8 4 3 2 บวกด้วย 2 บวกด้วย 0 คูณ 3 บวกด้วย 0 <coughs> บวกรวมกันได้เท่ากับ ได้ 2 2 บวก 0 คงที่ได้ 2 2 บวก 2 คงที่เป็น 4 4 บวก 4 ที่เป็น 8 ได้เลขวิ่ง 2 4 8 ที่ว่ามันหลุด 1 ครั้งนะครับ คืออันนี้ คือที่ว่าหลุด 1 ครั้ง แต่ว่าเราดูสถิติต่อนะครับ 17 กุมภาพันธ์ครับ 17 กุมภาพันธ์ออก 098 597 2 ตัวล่างออก 57 นะครับ เรามาดู 9 บวกด้วย 7 4 28 บวกด้วย 8 บวกด้วย 7 3 21 บวกด้วย 1 บวกรวมกันได้เท่ากับ 18 18 บวก 0 18 บวก 0 คงที่เป็น 18 ใส่ 8 8 บวก 2 คงที่ 8 เป็น 9 เป็น 10 ใส่ 0 0 บวก 4 คงที่ใส่ 4 ได้วิ่งล่าง 804 นะครับ 804 เรามาดู1 มีนาคมครับ เรามาดู 804 ใช่ไหม 1 มีนาคมออก 0 6 1 0 9 0 5 2 ตัวล่างออก 07 นี่ครับ เลข 0 เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 ล่าง 1 มีนาคม 65 ครับ 0 6 1 9 0 5 9 0 5 2 ตัวล่างออก 07 0 บวกด้วย 5 4 20 ก็คือบวกด้วย 0 บวกด้วย 7 3 21 ก็คือบวกด้วย 1 ได้ผลรวมเป็น 1 ครับ 1 1 บวกด้วย 0 คงที่ครับ 1 บวกด้วย 0 คงที่ได้ 1 1 บวกด้วย 2 คงที่เป็น 3 3 บวกด้วย 4 คงที่เป็น 7 16 มีนาคมครับ ออก 7 3 7 8 6 7 2 ตัวล่างออก 03 นะครับ 03 8 บวกด้วย 6 6 4 24 บวกด้วย 4 บวกด้วย 3 3 9 บวกด้วย 9 บวกรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ 21 21 บวก 0 คงที่ครับ 21 บวก 0 คงที่ก็เป็น 21 ใส่ 1 ครับ 1 บวก 2 คงที่เป็น 3 3 บวก 4 คงที่เป็น 7 ได้เลขเซตเดิมครับ 1 3 1 เมษายน 65 ครับ ออก 9 7 0 6 1 8 2 ตัวล่าง 10 นะครับ วิ่งล่างใช่ปะครับ เลข 1 เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 ล่างเห็นไหมครับ ต่อมาครับ 9 7 0 6 1 8 2 ตัวล่าง 10 6 บวกด้วย 1 คูณ 4 บวกด้วย 4 บวกด้วย 0 คูณ 3 บวกด้วย 0 บวกรวมกันได้เท่ากับ 10 ครับ ได้ผลรวมเป็น 10 ได้เท่ากันไหม 10 บวก 0 10 บวก 0 คงที่ได้ 10 ก็ใส่ 0 0 บวก 2 คงที่ได้ 2 2 บวก 4 คงที่ได้ 6 อ่ะ ได้วิ่งล่าง 16 เมษายนครับ ออก 3 9 5 9 1 9 2 ตัวล่างออก 58 นะครับ 58 อ่ะ เรามาดูนะครับ 026 อันนี้มันไม่มาใช่ไหมมันหลุดไป1งวดก็เขียนว่าหลุด 1 นะครับ เขียนไว้นะครับ 16 เมษายนครับ เรามาดูกันต่อ 3 9 5 9 1 9 2 ตัวล่างออก 58 นะครับ 9 บวกด้วย 4 เป็น 13 13 ด้วยบวกด้วย 8 3 24 8 3 24 บวกด้วย 4 ครับ 9 บวก 4 เป็น 13 13 บวกด้วย 4 13 14 15 16 17 เป็น 17 นะครับ ใส่ทดไว้ 17 17 ครับ 17 บวก 0 คงที่เป็น 17 ใส่ 7 นะ 7 บวก 2 คงที่ครับ 7 8 เป็น 9 ใส่ 9 9 บวก 4 คงที่เป็น 13 ใส่ 3 ได้ 793 ครับ อันนี้เป็นสูตรของวิ่งล่างสูตรที่ 3 นะครับ กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขเลยนะครับ สถิติ 15 ลบ 1 นะครับ อย่าลืมนำมาเทียบกันนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยครับ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ